โอ๊ยก็แค่นัดเดทโดนเทเพราะแต่งตัวไม่เท่ผู้หญิงเลยไม่ชอบ
อย่าบอกนะว่าผิดหวังจากฉันแล้วก็ไปเอายายออมเป็นแฟนแทนแกรู้ไหมว่าแฟนแกทำงานอะไรเซอร์ไพรส์เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
Lovely Family TV
โอ๊ย ผมผิดอะไรตบผมทำไมครับ
ผิดสิผิดที่ไม่เจียมตัวที่กล้ามานัดเดทกับน้องสาวของผู้จัดการบริษัท LKT อย่างฉัน
คุณ
นี่ คุณจะตบผมอีกคนนึงเหรอ
เป็นไรหรือเปล่าคุณ เจ็บไหม ฉันขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนคุณ
คะ
คุณช่วยเลี้ยงข้าวผมหน่อยได้ไหม ผมยังไม่ได้กินอะไรมาเลย เงินก็ไม่มี
โห ร้านหรูแบบนี้ ฉันไม่มีเงินจ่ายหรอก
ไม่ต้องที่นี่ก็ได้ ที่ไหนก็ได้ ผมขอแค่ อิ่มท้องก็พอ
อ๋อ ถ้างั้นก็ได้ งั้นฉันเป็นคู่เดทแทนเพื่อนฉันให้ก็แล้วกัน
อืม
เป็นไง ร้านนี้อร่อยไหม
อร่อยสิ อร่อยมากเลย
ฉันเสียใจด้วยนะ ที่นายตั้งใจมาเดทกับเพื่อนฉัน แต่ต้องมาเดทกับฉันแทน
ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็แค่ นัดเดทโดนเทเพราะแต่งตัวไม่เท่ผู้หญิงเลยไม่ชอบ แค่นั้นเองครับ
โห คิดแคปชั่นได้ไงอ่ะ เก๋อ่ะ คิดสดๆเลยปะเนี่ย
คิดสดสิ เพิ่งคิดเมื่อกี้เลย
เก่งอ่ะ
เก่งก็จีบสิ เฮ้ยล้อเล่นนะ เออ ว่าแต่เธอรู้จักกับเพื่อนเธอนานแล้วเหรอ
จริงๆ แล้วเรารู้จักกับพี่ชายของบีมก่อน แล้วก็ได้ฝากเขาเข้ามาทำงาน จนเขาได้เป็นผู้จัดการ หลังจากนั้นบีมก็เข้ามาทำงาน และเราก็ได้เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตอนนั้น
อ๋อ แล้ว คุณทำงานตำแหน่งอะไรเหรอ
ฉันทำตำแหน่ง แป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ นาย เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ ฉันมีธุระด่วน
ได้สิ
เมื่อวานไปออกเดทมาเป็นยังไงบ้างล่ะคุณน้องสาว ไม่เห็นเล่าให้พี่ฟังเลย
โอ้ยไม่น่าไปเลย เสียเวลา อุตส่าห์วาดฝันจะได้เจอคนหล่อๆรวยๆ พาไปฮันนีมูนที่ต่างประเทศซะหน่อย ฝันสลาย
<laughs> ก็แกมันเรื่องมาก สเปคก็สูง ใครที่ไหนจะมาเป็นแฟนแก
พี่แบ๊กแช่งน้องสาวเหรอ เดี๋ยวเพิ่ม ขอให้พี่แบ๊กขึ้นคานด้วยเถิด สาธุ
อะไรนะ ไหนลองพูดอีกทีสิ
ขอให้พี่แบ๊กขึ้นคาน ขอให้พี่แบ๊กขึ้นคาน
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
เออออม แล้วเมื่อวานนี้เธอหายไปไหนมาเหรอ
ฉันพามิวไปกินข้าวมา พอดีเมื่อวานมิวเขาหิว
มิว คนจรจัดที่นัดเดทกับฉันอะนะ โอ๊ย เป็นแฟนกันแล้วเหรอ สาวแม่บ้าน ปิ๊งรักกับหนุ่มจรจัด
บ้าน่ะบีม ไม่ได้เป็นแฟนกันสักหน่อย
ใช่เปล่าใช่เปล่า
พอพอพอ มัวแต่เมาส์กันอยู่นั่นแหละ ไปทำงานกันได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะผู้จัดการ
นี่แก เข้ามาในนี้ทำไม
มาหาออม เห็นออมบอกว่าทำงานที่นี่
อย่าบอกนะ ว่าผิดหวังจากฉัน แล้วก็ไปเอายายออมเป็นแฟนแทน แล้วนี่อะไร เอาส้มตำไก่ย่างมาฝากแฟน แกรู้ไหมว่าแฟนแกทำงานอะไร เดี๋ยวฉันจะเซอร์ไพรส์แก แกจะได้รู้ว่าแฟนแกทำงานอะไร คุณแบ๊คคะ วันนี้ลูกชายของท่านประธานจะเข้ามาเยี่ยมที่สาขานะคะ
วันนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ท่านน่าจะถึงแล้วนะคะ
เออครับครับครับ สวัสดีครับคุณวัน
ออม
อ้าวบีม
ไปเร็ว
ไปไหน
ไปเถอะนาไป
เฮ้ย บีมจะพาฉันไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้เองนะ
มิว
เซอร์ไพรส์ เป็นไง เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
ก็ไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะครับ เสื้อผ้าฐานะ มันไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะรักกันได้มั่นคง จิตใจและความดีต่างหากที่เป็นเครื่องชี้วัด
อะไรกัน ฉันอุตส่าห์จะให้เห็นว่ายายออมเป็นแค่แม่บ้าน กลับไม่เซอร์ไพรส์ซะงั้น
ผมก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์คุณเหมือนกัน
อย่างแกเนี่ยนะ จะมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ฉัน
คุณจิรายุ สวัสดีครับทำไมมาไม่แจ้งล่วงหน้าก่อนล่ะครับ
พี่แบ๊กไปไหว้มันทำไม มันเป็นแค่คนจรจัดนะ
ใครบอกแกบีม เขาคือคุณจิรายุ ลูกชายของท่านประธานบริษัทเรา ตำแหน่งของท่านคือ รองประธานบริษัท
สวัสดีค่ะท่านรองประธาน
สวัสดีค่ะ
เป็นไงล่ะเซอร์ไพรส์พอไหมครับ
เออ เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ
อ่ะนี่ของคุณ คุณทำตกไว้
ขอบคุณค่ะท่านรองประธาน
ส่วนนี่ผมซื้อมาให้คุณ
ขอบคุณค่ะ
ในเวลางานคุณคือลูกน้องผม แต่นอกเวลางาน คุณคือแฟนผมนะ
ท่านรองประธาน
นะ
ค่ะ
โธ่ ที่แบบนี้ทำไมไม่เกิดขึ้นกับฉัน ที่ได้คบกับคุณจิรายุ
ก็แกแหละทำตัวเองไอ้น้องตัวแสบ
พี่แม็กอะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน